ดีครับทุกคน มื้อนี้มายามลอบกัน ไปลุ้นนำกันเด้อว่าเขาจะได้บ่ เอ้ย พายเฮือ พายเฮือมาไกลละ บ่ได้ถ่าย ย้านคลิปมันจะยาวโพด เห็นบ่ ฝั่งตรงข้ามมีแต่ต้นไผ่เขาปลูกไว้เต็มเลย คนในหมู่บ้านเขามาปลูกไว้คนละต้นสองต้น ยามหน่อเขาออกเขาก็มาเก็บไปต้มไปแกงกินกัน มีแต่บ้านผมยังบ่ทันได้ปลูกนำเขาอยู่ มีที่แปลงน้อยๆอยู่ฝั่งพุ้น โอ้ ฝั่งพุ้นแปลงหนึ่งบ่ได้ไปปลูกไว้จักสองสามต้นอยู่ พอได้เก็บกินคือเขา แต่ว่าอยู่สวนก็มีอยู่ล่ะว่าต้นไผ่ พอได้เก็บหน่อเขามาต้มมาแกงกินอยู่ มีแต่ฝั่งนี้ล่ะยังบ่ทันได้มาปลูกไว้นำเขาอยู่ ว่าจะปลูกไว้จักสี่ต้นอยู่ บ่ แสงอาทิตย์สะท้อน แสงอาทิตย์ยามเช้า นี่ละวิถีชีวิตบ้านนอก คนบ้านนอกกะจั่งซี้ละครับ ง่ายๆ สบายสบาย คนอื่นบางคนเขาก็ว่าผมลำบาก ชีวิตผมคือลำบากแท้ ผมก็ว่าผมบ่ได้ลำบากปานใดเด้ ผมก็มีเฮือนหลังน้อยๆเป็นของเจ้าของ มีรถคันเก่าๆคันหนึ่งไว้ขับเล่น หนี้สินบ่มี อยากกินปลา อยากกินหนู ผมก็ลงน้ำนี่แหละมาหาปลานี่ อยากกินหนูก็หาหนู หนูก็บ่แม่น เป็นหนูสี่ขาเด้อครับ บ่แม่นหนูในภัตตาคารร้านอาหารเด้อ คนละหนูกัน คำว่าหนูนี่ หนูสี่ขาน่ะนะ อย่าเข้าใจผิดเด้อ หนูในร้านอาหารภัตตาคารเขา เขาก็ประกอบอาชีพสุจริตของเขา ทำมาหาเงินส่งเสียครอบครัวเขา มาเว้าเพิ่นหนูสี่ขาว่า ย้านเข้าใจผิดเนาะ นี่ละ ถ้าอยากกินกบกินเขียด อึ่งอ่างคางคก เขียดตะปาด เขียดจิโม่ ขี้คางคาก ผมก็ขึ้นท่งไฮ่ท่งนา ไปหานำท่งไฮ่ท่งนา ถ้าอยากกินปลากินหนูก็นี่ละ ลงมาแม่น้ำนี่ละ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ผมก็ถือว่าชีวิตผมบ่ลำบากดอก ก็มีแต่บางคนเขาก็ยังว่า โอ้ ชีวิตผมคือลำบาก ผมว่าผมบ่ได้ลำบากเด้ หนี้สินผมก็บ่มีเนาะ ผมก็อยู่ ผมอยากนอนยามใดผมก็นอน ผมอยากกินตอนใดผมก็กิน สบายสบายง่ายๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ ไปลุ้นปลาลอบนำกัน เอาผูกเชือกเรือก่อนแป๊บหนึ่ง ผูกเชือกเรือก่อน เดี๋ยวเรือจะไหลหาย อุ้ย เดี๋ยวเรือเขาจะไหลหนี ต้องผูกเขาไว้นิดนึง หม่องจับกล้องก็บ่มี อุ้ย ผูกหม่องใดดีล่ะเท่านี้ ยากแท้ ผูกเชือกเรือก่อนครับ นี่ละมันก็บ่ได้ลำบากหรอกคนอื่นเขาคือว่าจั่งเฮาลำบากนะ เฮาก็ว่าเฮาง่ายๆสบายอยู่เดะนะ หนี้สินเฮาก็บ่มี เฮาอยากกินเฮาก็กินเฮาอยากนอนเฮาก็นอน มาว่าเฮาลำบากจั่งใดน้อ เฮาก็ว่าเฮามีความสุขดีอยู่นะ มาว่าเฮาลำบาก อุ๊ย อ้ยา เด้อครับไปลุ้นปลาลอบนำกันเดี๋ยวก่อนผูกเชือกเรือแล้ว ผูกเชือกเรือแล้ว อุ้ย ลื่น ลื่น ว่าเขาจะได้บ่ เดินเข้ามาแล้ว ไกลละไกลแล้วเลาะฮอดละ เสียงนกกระเจี๊ยบเจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่ โอ้ย มาลุ้นปลาลอบนำกันเด้อ ใกล้จะถึงแล้ว บรรยากาศยามเช้าเห็นบ่แสงสะท้อนบ่ อุ้ยน้ำก็หลายหลาย ใกล้จะถึงละใกล้จะถึงละ ปลาหนาม ถ้าหนาม น้ำเต็มเลย นี่ ถึงแล้ว เราใส่ไปนี่ละ ถึงแล้วทุกคน คือหกแทะ บัดยามใส่คือใส่ได้ บัดมองจังสี่คือหกแห้งแทะ อุ้ย ลุ้นนำกันว่าเขาจะได้ปลาบ่ เดี๋ยวกันเด้อ จะหมานบ่ปลา ลุ้นนำกันเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ คือหกแท้ ตอนใส่คือใส่ได้ตัวนี้ ตอนมายามก็ยังหกแท้ ตายละหัน ลงได้บ่ อุ้ย คือตีแต่หนาม ตอนลงใส่คือใส่ได้ อุ้ย อุ้ย บ่ลำบากหรอก มันม่วนมันเร้าใจดีเด้ มันลำบากหม่องใด ได้ก็เอาไปเฮ็ดกิน บ่ได้ก็แล้วไป กับข้าวกับปลาอยู่ในตู้เย็น เฮาก็มีตุนไว้หลายอยู่ อุ้ย ปลาหนามเด้อทุกคน จะมีปลาติดบ่ ก้อนหินทับไว้หลายเลย ลงไป ติดบ่ ปลา มีบ่วะ ปลา ฮะ บ่มีปลาติด บ่มีปลาติด คน อุ้ย ปลาตองกาย อุ้ย ขึ้นบ่ได้ ยามใส่คือใส่ได้ อุ้ย อุ้ย ติดปลาตองกายสองโตครับ บ่ได้ยกให้ขึ้นเบิ่งซ้ำ ยกยากโพด ย้านคลิปมันจะยาวหลาย สั้นแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ